ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงของเก๋าเกมกันต่อนะคะ วันนี้อาทิตย์นี้เรายังคงมีข้อมูลดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นแฟนรายการด้วยนะคะ ขออนุญาตแนะนำท่านแรกเลยละกันค่ะพี่เอรัฐการเปี่ยมพงสารค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่2ค่ะพี่เบนมยุรีโชวิกรานค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เอคะครั้งที่แล้วเราได้รับมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของ quarter สุดท้ายไปแล้วล่ะดูถึง3เดือนสุดท้ายของปี59ไปแล้วครั้งนี้พี่เอเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันคะ
ครับ ได้ครับนอกจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดคุยกันพี่เทิดสรุปแล้วว่าเดือนตุลาอาจจะเป็นช่วงที่ sideway รอจังหวะนะครับแล้วก็พฤศจิกา earning ออกแล้วก็คนจะไปมองภาพปีหน้าแล้วซึ่งมองภาพปีหน้าเนี่ย EPS ก็ให้กันแตะๆประมาณ100บาทนะครับ PE ใครจะให้เท่าไหร่ก็ลองเอาไปคูณดูแล้วก็บรรยากาศการลงทุนโดยรวมทั้งเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยหรือรวมทั้งการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยเราคุยกันในตอนที่แล้วว่าดูทิศทางการลงทุนน่าจะยังเป็นบวกอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เลยขอโอกาสมาเจาะลึกไปกว่าเดิมว่าถ้าแนวโน้มจากนี้ไปปีนี้ต่อเนื่องไปถึงปีหน้ายังดูโอเคยังดูดีเนี่ย sector ไหนที่ดูน่าสนใจมีธีมอะไรที่เราต้องดูกันบ้างและรายตัวตัวไหนที่ดูโดดเด่นบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อครับ
อยากรู้แล้วค่ะทั้งภาพรวมแล้วก็เจาะลึกรายตัววันนี้คนที่จะมาให้คำแนะนำกับพวกเราค่ะพี่เทิดคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่เตอร์ต่อเลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วเราชัดเจนไปแล้ววันนี้ขอมาพูดราย
ครับ
sector หรือรายเป็นธีมใหญ่ๆบ้างว่า sector ไหนที่ดูโดดเด่นบ้างในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วก็ถ้ามอง top pick 2-3 sector แรกนี่พี่เทิดมองยังไงครับ
ครับ จริงๆ ถ้ามองสภาพแวดล้อมปีหน้าที่เราจะเห็นนะครับ มองภาพใหญ่ของทั่วโลกก่อนนะครับ คือเทรนด์เรื่องดอกเบี้ยนะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าไม่ส่งก็ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การที่เทรนด์ดอกเบี้ยมันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีหุ้นอยู่กลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือกลุ่มทางด้านประกันชีวิตนะครับเพราะว่า
อืม
เวลาบริษัทประกันชีวิตเนี่ยนะครับขายกรมธรรม์ออกไปเนี่ยมันจะมีตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับที่มันฝังอยู่เป็น fixed cost ในกรมธรรม์ตรงนั้นเนี่ยค้างอยู่นะครับซึ่งถ้าหากว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดการเงินเนี่ยมันสูงกว่านะครับตรงนี้เขาจะ happy เพราะว่ามันมี
ค่ะ
gap ในการทำกำไร เพราะว่าเงินที่ได้เนี่ยเขาไปลงทุนใช่ไหมแต่ถ้าดอกเบี้ยในตลาดการเงินมันต่ำกว่าไอ้ตัวที่เขาไป fix ที่จะให้กับลูกค้าเนี่ยผลเสียคือว่ามันจะเกิดภาระหนี้สินในสัญญาประกันภัยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ภาพที่เราเห็นนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เวลาดอกเบี้ยลงนะครับ sector นี้เนี่ยมันถูก ตั้งสำรองด้อยค่าไอ้ภาระหนี้สินในสัญญาประกันภัยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อมันกลับขึ้นมานะครับผมคิดว่าถ้าเรามองว่าดอกเบี้ยส่งก็แปลว่า downside ตรงนี้ มันหายไปแล้วแต่ถ้ามองว่าดอกเบี้ยขึ้นนะครับมันจะเกิด
ค่ะ
gap ในการที่จะสร้าง return ตรงนี้เนี่ยขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มทางด้านประกันชีวิตเนี่ยผมมองว่ามันจะเริ่มมีความน่าสนใจที่เพิ่มมากขึ้นนะครับจากเทรนด์ของอัตราดอกเบี้ยที่เราเชื่อว่า ส่งหรือไม่ก็
ขึ้น
ปรับตัวสูงขึ้นนะครับอันนี้เป็นภาพแรกก่อนนะครับทีนี้มาถึงภาพที่2นะครับผมมองว่าปีหน้าเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นปีแห่งการลงทุนที่แท้จริงของภาครัฐบาลนะครับเหตุผลเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีการประมูลโครงการรถไฟฟ้าแบบใหญ่ๆล่าสุดกันเนี่ย
ค่ะใช่
หลายปีแล้ว ถูกไหมฮะแล้วมันก็สร้างมาเรื่อยๆแต่ว่าตอนสิ้นปี 59 ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราน่าจะทราบผลนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยอีก 3 เส้นทาง
สามสาย
ถูกไหมครับก็จะมีสายสีส้ม นะครับสายสีเหลืองและก็สายสีชมพูนะครับ3สายนี้มูลค่ารวมกันเนี่ยตกเกือบๆ 200,000 ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทราบผลนะครับในช่วงปลายปีนะครับผ่านกระบวนการในการเจรจาเซ็นสัญญาไปผมก็เชื่อว่าต้นปีหน้านะครับน่าจะเริ่มเห็นความคืบหน้านะครับในการที่จะใช้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยใส่เข้ามาสู่ระบบจริงๆนะครับเวลาเม็ดเงินลงทุนใส่เข้ามาสู่ระบบจริงๆเนี่ยกลุ่มแรกนะครับที่น่าจะได้ผลดีเลยเนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มทางด้านรับเหมาก่อสร้างนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่นบนกระแสเยอะแล้วบางช่วงเวลาเราก็สงสัยว่าเฮ้ยมาจริงเหรอ
อืม ค่ะ เมื่อไหร่ ใช่
มาจริงหรือเปล่าแต่พอมาจริงปุ๊บเนี่ยเรากำลังจะเห็นเม็ดเงินที่ไหลเข้ามานะครับแล้วผมคิดว่าโปรเจกต์อื่นๆนะครับที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยก็น่าจะเห็นการประมูลที่มีความต่อเนื่อง
อืม
เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น สภาพแวดล้อมเรื่องการลงทุนของภาครัฐในปีหน้าเนี่ยผมมองภาพค่อนข้างจะดูดี
อืม
นะครับซึ่งมันจะมีกลุ่มที่ต่อเนื่องมาเยอะเลย
ค่ะ
นะครับตั้งแต่กลุ่มทางด้าน รับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้าง ไล่ไปถึงตัวแบงก์พาณิชย์
อืม
นะครับภาพที่เห็น2 sector เนี่ยผมคิดว่าชัดนะครับในภาคการส่งออกนะครับถามว่ามีประเด็นไหมนะครับผมคิดว่า เราน่าจะเห็นพัฒนาการในเชิงบวกจากการที่ภาครัฐเนี่ยพยายามขับเคลื่อนมาระดับหนึ่งแล้วนะครับจริงๆผมมองในเรื่องของการส่งออกภาคบริการนะครับก็คือภาคการท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นตัวที่นำได้อยู่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็มีการรณรงค์มีการปรับปรุงมีการแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างนะครับอาจจะเห็นการยุบลงไปบ้างในช่วงสั้นๆนะครับแต่ผมมองว่า medium to long term นะครับภาคธุรกิจตรงนี้เนี่ยยังเป็นอะไรที่ดูดีมากๆนะครับแล้วก็อีกภาพหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นภาพอุตสาหกรรมใหญ่แต่ว่ามันเป็นประเด็นเฉพาะเจาะจงที่อยู่ในแต่ละหุ้นแต่ละบริษัทเนี่ยนะครับผมคิดว่า เราเห็นน่าจะ selective buy ได้ในหลายๆตัวเหมือนกันที่มีประเด็นขับเคลื่อนเฉพาะตัวนะครับที่คิดว่ากำลังจะเกิดขึ้นแต่ช่วงปลายนี้จนถึงปีหน้า
อืม
นะครับก็จะมีกรอบแบบนี้ครับ
ได้ครับงั้นก็สรุปพีเตอร์สนใจอันแรกคือกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการที่ดอกเบี้ยเริ่มจะเป็นขาขึ้นนะครับซึ่งก็เอาลิงก์ไปที่กลุ่มประกันชีวิตนะครับแล้วก็เกี่ยวกับตัว G เหมือนเดิมรัฐบาลน่าจะมีเส้นทางรถไฟอีก3สายที่มีการประมูลและได้เม็ดเงินเข้ามานะครับรวมไปถึง sector แบงก์ sector บริการส่งออกแล้วยังมีหุ้นเล็กบางตัวที่มีศักยภาพโดดเด่นทำกำไรได้เนี่ยก็ยังคิดว่าธีมยังน่าจะสนใจอยู่ในเรื่องนี้นะครับใน
ครับ
ค่ะ
วิวเบนครับเชิญครับ
ค่ะก็ในมุมของทางพี่เทิดเองเนี่ยก็เห็นด้วยในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยนะคะเพราะว่ามันผ่านจุดที่ต่ำสุดไปแล้วนะคะแต่ว่าจะขึ้นได้เร็วหรือเปล่าเองเนี่ยมันยังคิดว่ากนง.เองอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของ ประเทศรอบข้างด้วยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารกลางหลักๆนะคะของโลกเองเนี่ยว่าจะมี action อย่างไรนะคะกับเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ดูจากเรื่องของกำลังซื้อต่างๆนะคะที่ดีขึ้นมาเป็นลำดับแล้วเนี่ยมันก็เลยมองว่าถ้ากลับมาในมุมนะคะทางด้านเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยเป็นก็เรียกว่า sector จะคล้ายๆกับพี่เทิดนะคะก็จะมีเรื่องของแบงค์นะคะแล้วก็รอบนี้เป็นยังคิดว่าแบงค์เล็กน่าจะจบละ
อืม
ในมุมเบนนะเพราะว่า ตัวทิศทางดอกเบี้ยในแบงค์เล็กเนี่ยมันได้ enjoy กับเรื่องของดอกเบี้ยขาลงนะคะแต่ว่าแบงค์ใหญ่ได้รับผลกระทบในเชิงลบนะคะแต่ว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยแบงค์ใหญ่น่าจะกลับมา perform นะคะก็เลยมองว่ากลุ่มแบงค์น่าจะยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะกลุ่มเรื่องของเกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศนะคะเราเห็นเรื่องของกำลังซื้อที่เริ่มเห็นการฟื้นตัวละนะคะเพราะนั้นเองเนี่ยกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะการจ้างงานต่างๆที่พี่เทิดก็ได้เรียนไปแล้วว่างานเงินของรัฐบาลเองจะลงเข้าไปในระบบและจะมีการจ้างงานเกิดขึ้นนะคะกำลังซื้อก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการบริโภคในประเทศกลุ่มเนี่ยพวกกลุ่มค้าปลีกนะคะก็น่าจะเรียกได้ว่ากำไรปีนี้ดีแล้วล่ะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรากลับไปดูจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการควบคุมต้นทุนนะคะ
ค่ะ อืม
top line เนี่ยโตบ้างแต่ยังอาจจะโตได้ไม่เยอะนะคะปีหน้าเนี่ย top line น่าจะมานะคะนั่นเองเนี่ยตัว consumption ในประเทศน่าจะเห็นการขยับขึ้นมาได้ต่อเนื่องจากปีนี้นะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอาจจะฉีกไปจากนิดนึงก็คือ สืบเนื่องจาก2เทปที่แล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องของ commodity นะคะกลุ่มน้ำมันเองเนี่ยทิศทางน้ำมันก็น่าจะ bottom นะคะแต่ว่าจะขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนเองเนี่ยก็คงจะขึ้นอยู่กับเรื่องของ
อืม
demand และ supply นะคะซึ่งตัว IEA เองเนี่ยก็มองไว้ว่าระดับ demand และ supply ที่มันจะสู่จุดสมดุลเนี่ยน่าจะเป็นปีหน้าราคาน้ำมันก็น่าจะยืนถึงขึ้นนะคะคือต่ำสุดละแล้วก็ยืนถึงขึ้นแล้วก็อยากจะฝากในกลุ่ม commodity อีก2กลุ่มด้วยกันก็คือถ่านหินกับ soft commodity ก็คือน้ำตาลนะคะเราเห็นการขยับขึ้นของราคาถ่านหินเราเห็นการขยับขึ้นของราคาน้ำตาลมาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ต้องเรียนว่าลักษณะของการทำธุรกิจในกลุ่มนี้มันจะเป็นลักษณะของการขาย forward
อืม
คือขายล่วงหน้านะคะราคาที่มันดีนะวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันคือผลประกอบการในปีหน้านะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผลประกอบการในปีนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันคือผลพวงจากราคาในปีที่แล้วซึ่งก็ต้องบอกจริงๆว่ากำไรมันอาจจะไม่ได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าเรามองไปปีหน้าแล้วเนี่ยมันอยากจะให้ดู2กลุ่มนี้เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการลงทุนด้วยเหมือนกัน
ได้ครับ งั้นพี่จะสรุปบิวพี่เบนอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ
พี่เบนก็มองกลุ่มแบงก์ใหญ่นะครับ แล้วก็กลุ่ม commerce ซึ่งกำไรน่าจะดีต่อเนื่องจากปีนี้ แล้วก็มาเป็นกลุ่มพลังงาน ซึ่งเน้นไปที่ตัว commodity โดยเฉพาะถ่านหินนะครับทีนี้มาเจาะเป็นรายตัวบ้างครับพี่เทิดว่าถ้ามองแล้วเนี่ยอยากจะมองหุ้นที่ดูว่าน่าสนใจในการลงทุนนะครับ
ครับ
valuation ยังไม่ได้สูงมาก แล้วก็อยากถามเป็นความรู้ด้วยว่าถ้าจะเลือกหุ้นที่พี่เทิดแนะนำมาเนี่ยหลักเกณฑ์ในการเลือกคืออะไร แล้วก็ประเด็นการลงทุนในแต่ละตัวหุ้นที่พี่เทิดเลือกมาเนี่ยมองยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆตัว เริ่มจากภาพแรกในส่วนของตัวดอกเบี้ยก่อนนะครับผมคิดว่าตัวประกันชีวิตนะครับที่เราสนใจมากที่สุดเนี่ยเรามองไปที่ตัว BLA นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าราคาเนี่ยมีการปรับฐานนะครับแล้วก็ย่อลงมาค่อนข้างมากก็ยังไม่ได้มีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าหากว่าเทรนด์ไปตามทางที่เราคาดการไว้เนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าเทรนด์นะครับที่เราจะเห็นในเรื่องของการทำกำไรหรือ
ค่ะ ค่ะ
value ของตัวกรมธรรม์ที่เขามีอยู่เนี่ย มันจะต้องมีเพิ่มสูงขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยเราทำ fair value ไว้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก54 บาทนะครับซึ่งมันก็เป็นวิธีการประเมินซึ่งดูมูลค่าของกรมธรรม์ของเก่านะครับแล้วก็ตัวที่กำลังจะขยายต่อใหม่ขึ้นไปนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวนี้นะครับยังเป็นอะไรที่เปิด
ค่ะ
upside นะครับอยู่ที่มากพอสมควร
เพราะว่าราคาปัจจุบันอยู่ 40 กลางๆน่ายังพอมี
ใช่ครับ
room อยู่นะครับตัวแรก BLA นะครับต่อมา
ใช่ครับ ครับ ตัวแรกก็จะเป็น BLA นะครับถ้าเป็นธีมที่ 2 ในเรื่องของพวกการใช้จ่ายเม็ดเงินลงทุนภายในประเทศเนี่ยนะครับผมคิดว่า โฟกัสหลักในกลุ่มทางด้านรับเหมาก่อสร้างเนี่ยผมก็ยังชอบตัว CK อยู่นะครับเหตุผลด้วยเรื่องของตัวความพร้อมนะครับที่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
การทำงานร่วมกับภาครัฐนะครับที่จะเป็นสัญญาพวก PPP นะครับฐานะการเงินดูดีนะครับพอร์ตก็มีการ diversify นะครับที่ค่อนข้างจะครบทุกประเภทนะครับมีทั้งพวก
ค่ะ
recurring income นะครับแล้วก็รายได้จากการรับเหมานะครับจริงๆที่สำคัญเนี่ย ตัวมูลค่าหุ้นนะครับก็ยังต่ำกว่า fair value พอสมควร เพราะว่า fair value ถ้าเราขยับไปใช้ปี 60 เนี่ยนะครับเราจะได้ประมาณสัก 37.5 ถ้าเป็นปีนี้เนี่ยของปี
อืม
59 นะครับประมาณ 36 นะครับเพราะฉะนั้นแฟร์เนี่ยเรายังเห็นการขยับขึ้นไปเพิ่มเติมได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นพวกวัสดุก่อสร้างนะครับเราสนใจนะครับในส่วนของตัวปูนซีเมนต์ไทยอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะยังไงก็ตามเนี่ยถ้าหากว่า demand เรื่องวัสดุก่อสร้างมา ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะมาด้วยแล้วที่สำคัญนะครับโครงสร้างรายได้ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับมาจากปิโตรเคมีในฝั่งโอเลฟิน
ค่ะ
เราก็ยังมองว่ามันยังอยู่ใน cycle ที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำกำไรเนี่ยผมเชื่อว่ายังเห็นการเติบโตได้อยู่นะครับแล้ว
อืม
fair value เนี่ยเราก็ทำไว้เกิน 530 บาท
อือ
นะครับ
อืม
หือ
เพราะฉะนั้น โทษครับประมาณ 590 บาทนะครับ
ค่ะ
590
ยังเห็น upside ที่เปิด
ค่อนข้างเยอะครับ
เยอะ
กว้างอยู่มากพอสมควรนะครับ
ครับ
ถ้าถัดมานะครับมาดูไซส์ในหุ้นขนาดที่มากับภาคการส่งออกภาคบริการเนี่ยนะครับผมค่อนข้างจะเน้นไปทางตัวเล็กหน่อยนะครับจริงๆมีมิ้นก็มีเซนเทลอยู่นะครับแต่ว่าตัวที่ผมคิดว่าได้ประโยชน์เต็มๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
position หลักอยู่ในบ้านเราที่เป็นโรงแรมก็คือตัวเอราวัณ
แล้ว
นะครับซึ่งเอราวัณตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
เท่าที่เห็นภาพนะครับผมคิดว่า ถ้าจะพูดถึงโรงแรมในบ้านเราเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นบริษัทที่มี position ในนี้สูงสุดมีตั้งแต่
high-end
budget นะครับ
บัตรเจ็ด
ใช่
2 ดาว 3 ดาว ไปจนถึง 5 ดาวนะครับผมคิดว่า
ถึงห้าดาว
operation ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ครบเลยนะครับก็คิดว่า น่าจะได้ผลเต็มที่ถ้าหากว่ามาตรการพวกนี้เนี่ยมันกลับขึ้นมานะครับส่วน หุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นการส่งออกสินค้าจริงๆเนี่ยนะครับเราดูไปที่ตัวฮาน่านะครับเพราะตัวฮาน่าเองเนี่ย
อืม
ถ้าจะไปเทียบกับหุ้นอื่นๆในกลุ่มชิ้นส่วนนะครับผมต้องบอกว่ามัน laggard ที่สุดเลย
ใช่ครับ
นะครับตัวอื่นๆที่วิ่งไปแล้วนะครับอย่างเช่นตัว
KCE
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 ครับ
นะครับวันนี้ไปไกลเลยนะครับแล้วก็ Delta ก็ยังเป็นบวก
ก็ยัง ครับ
แต่ว่าตัวฮาน่าเนี่ยมันติดลบ
ครับ
อืม
performance ในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ควรเพราะว่าราคาตรงนี้เนี่ย dividend yield มัน 6.5%
ค่ะ
นะครับแล้วตัว capacity ใหม่ที่เกิดขึ้นในโรงงานที่กัมพูชาเนี่ยผมว่ามันก็มีออเดอร์ที่เข้ามา matching อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นองค์ประกอบแบบนี้ก็เลยทำให้ตัวฮาน่าเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับส่วนหุ้นที่เป็น
ฮาน่าให้ fair price เท่าไหร่ครับ
ครับ ฮาน่าเนี่ย fair price ครับเราทำไว้ที่ 42 บาท
โอ้ก็ room อีกเกือบ10 บาทนะครับ
นะครับก็ยังมี room ที่เยอะ
ค่อนข้างเยอะครับ
นะครับส่วนอีกกลุ่มที่เป็นตัวเล็กๆนะครับผมคิดว่า ตัวที่มีธีมที่ดูแล้วน่าสนใจตั้งแต่ปลายปีนี้เลยนะครับผมเปรียบเทียบให้ดู 2 ตัวซึ่ง flow นี่เหมือนกันนะครับก็คือผมดูว่าหุ้นที่เดิมเนี่ยมีธุรกิจบริษัทลูกอยู่
ค่ะ
นะครับซึ่งมันเหมือนกับเก็บของไว้อยู่ในเซฟเนี่ยถึงจุดหนึ่งเขาจะเอาบริษัทพวกนี้เนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดนะครับผมมองว่ามันเป็นการ unlock value
ค่ะ
อืม
ให้ปรากฏชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตัวอย่างที่เกิดขึ้นในปลายปีนี้เนี่ยก็คือตัว TPI Polene นะครับซึ่งกำลังจะเอา
ค่ะ
TPIPP เนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดนะครับซึ่งผม
เข้าตลาด
ค่ะ
มองว่า1เนี่ยมันเป็นการ unlock value แล้วนะครับทำให้ value ที่มันค้างอยู่เนี่ยแล้วไม่มีคนเห็นเนี่ยมันถูกปรากฏ
ค่ะ
ต่อตาของนักลงทุนเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอันที่2เนี่ยถ้าเราไปดู earning นะครับที่จะมาจากตัวโรงไฟฟ้านะครับผมคิดว่าต่อปีเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างจะสูงนะครับอย่างปีนี้เนี่ยปี 59 คาดการณ์ประมาณพันล้านนะครับพอไปปี
ค่ะ
60 61เนี่ย น่าจะวิ่งขึ้นไปใกล้ๆ 2,000 นะครับแล้วก็ทะลุ 2,000 ในปี 61 เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างกำไรของโพลีนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มีสินทรัพย์ประเภทที่สร้างรายได้แบบที่เป็น recurring เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้หุ้นเนี่ยมันดู perform ดีขึ้นเหมือนกันนะครับอีกตัวนึงที่เหมือนกันแต่ว่าเป็น story ที่เกิดขึ้นต้นปีหน้านะครับก็คือตัว
ค่ะ
WHA
ค่ะ
อืม
นะครับ WHA เนี่ยหลังจากที่มีการควบรวมกับตัวเหมราชนะครับเหมราชเองเนี่ยจะมีพอร์ตของบริษัทที่ทำพวก
เห็นมาละ
utility นะครับขายน้ำขายไฟเนี่ยเยอะ
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นตัวขายไฟเนี่ยนะครับตัวหลักของเขาคือ Gecko One
ใช่
ถูกไหมครับแล้วถ้ารวม capacity นะครับของตัวโรงไฟฟ้าที่ ตัว บริษัทใหม่ที่ตั้งขึ้นมานะชื่อ WHAUP นะครับหรือ WAUP ก็ได้ผมเรียกแบบนั้นง่ายดีนะครับก็ตรงนี้เนี่ยตอนนี้ก่อนเข้าตลาดนะครับ capacity มีอยู่ประมาณ 318 เมกะวัตต์ นะครับแล้วพอเข้ามาเนี่ยเขาจะเพิ่มเป็น
อืม
538 เมกะวัตต์นะครับตอนนี้มีการยื่น filing รอบแรกไปแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งผมมองว่าก็น่าจะเห็น timing ในการที่จะขายเนี่ยช่วงประมาณสักปีหน้านะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ธีมก็จะเหมือนกันนะครับแต่ว่าของตัว WHA เนี่ยจะมีเพิ่มมากกว่านิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่าเขามีตัวกอง REIT
อื
อืม
ที่เป็นของเขาด้วยนะครับแล้วกอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
REIT ตรงนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มทุนแล้วก็ขยาย
อืม
asset จะมีการขาย asset เข้าไป อย่างปีนี้เนี่ยคงจะขาย asset เข้าในช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะฮะประมาณสัก
ค่ะ
13,000 ล้าน
มีกำไรพิเศษ
ก็จะมีกำไรพิเศษเข้ามานะครับแล้วปีหน้าเนี่ยก็จะมีอีกประมาณสัก 7-8 พันล้าน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นกระบวนการหนึ่งในการปรับโครงสร้างทางการเงินนะครับเพราะว่าตอนที่ไปซื้อเหมราชเนี่ยเขาก่อหนี้ไว้ค่อนข้างเยอะ
เยอะ
ค่ะ
พอก่อหนี้เยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมีการเอาเงินที่ได้ทั้งหลายเนี่ยนะครับระดมมาแล้วก็ไปลดภาระหนี้สินนะครับที่ทำมานอกจากการขาย asset เข้ากอง REIT แล้วเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนแล้วนะครับผมคิดว่าพวกนี้เนี่ยเมื่อได้เงินสดเข้ามานะครับนอกจากบันทึกเกณฑ์ทางบัญชีแล้วนะก็จะมี cash ในการเอาไปคืนหนี้ แล้วก็จะทำให้ตัวภาระดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยมัน
อืม
มันลดลง
ลดน้อยลงไปนะครับซึ่งพวกนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่ สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาตัว fair value นะครับถ้าเป็นตัว WHA เนี่ยเราทำไว้ที่ 4.34 นะครับโพลีนเราทำไว้ที่
แล้วโพลีนล่ะครับ โอเคก็
อืม
3.15 ครับ
ชัดเจนนะครับ รอบนี้พี่เทิดให้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางตัวอาจจะฟังดูเป็นตัวใหญ่นิดนึง แต่ว่าถ้าเทียบราคาปัจจุบันกับ Fair Price ที่พี่เทิดทำไว้เนี่ยยังพอมี room แล้วผมคิดว่าน่าสนใจครับ เป็นทิ้งท้ายหนะครับ มีสัก2-3ตัว
ค่ะก็ในมุมของเบนเองเนี่ยก็อย่างที่เบนเรียนไปแล้วว่าธีมของการลงทุนเองเนี่ยปีนี้เรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของ consumption ในประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวแบงก์ก็คงจะเป็นแบงก์ในที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
consumption personal loan อะไรต่างๆนะคะก็จะเป็นตัวไทยพาณิชย์
อืม
นะคะเบนคิดว่าผลประกอบการไตรมาสที่3ที่กำลังจะประกาศกันเนี่ยนะคะก็จะยังเห็นการเติบโตระดับ 20% นะคะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่3ของปี58นะคะเพราะว่าปี58เองก็ต้องบอกว่าทางไทยพาณิชย์เป็น1ใน3แบงค์นะคะที่มีผลกระทบกับเรื่องของ
ค่ะ
SSI ถ้าจำกันได้นะคะเพราะฉะนั้นฐานมันก็ต่ำละนะคะแต่ว่าพอมาในไตรมาสที่3นี้เทียบกับไตรมาสที่2ที่ผ่านมานะคะก็ถือว่ายังเห็นการเติบโตได้ดีนะคะเพราะว่า NPL มันจบไปแล้วอย่างที่เบนบอกไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครตามเนี่ยไทยพาณิชย์ได้ดีลที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
support deal การซื้อกิจการค่อนข้างเยอะนะคะอย่างล่าสุดเลยแจสมินนะคะก็ 40,000 กว่าล้านนะคะแล้วก็ยังจะมีเรื่องของตัวบริษัท TRC นะคะที่ได้เหมืองโพแทสไป license ตรงนั้นนะคะก็จะมีการสนับสนุนในส่วนของตัวเงินเพราะฉะนั้นยอดสินเชื่อเนี่ยพอร์ตสินเชื่อของไทยพาณิชย์เนี่ยนอกจาก core หลักนะคะที่เป็น consumer loan แล้วเนี่ย corporate loan เองก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ไตรมาสที่4เองเนี่ยก็จะเป็น high season ของธุรกิจแบงก์อยู่แล้วนะคะมันก็เลยมองว่าตัวไทยพาณิชย์เองเนี่ยราคาลงมาแถว140 145 บาทเนี่ยไม่ได้แพงนะคะถึงแม้ว่าจะเทรดที่ price to book value เนี่ยระดับประมาณ 1.3 เท่า book
ค่ะ
ของปีหน้านะคะปี 60 แต่ว่าถ้าเรากลับไปดูในอดีตเนี่ยไทยพาณิชย์เทรดกัน
ค่ะ
forward price to book นะคะอยู่ประมาณสัก 1.8 ถึง 2 เท่า book
โอ้
นะคะนั่น valuation ยังค่อนข้างถูกนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังเป็นธีมของ consumption นะคะแล้วก็
ค่ะ
เบนเลือกอยู่ในรายการ Money Channel ด้วยนะคะตอนกลางปีก็คือ Berli Jucker
ค่ะ
นะคะเพราะว่าผลประกอบการไตรมาสที่2เป็นจุดที่แย่ที่สุดละนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างระหว่างการที่เข้าไปซื้อ Big C นะคะแต่ว่าหลังจากไตรมาสที่3 4เนี่ยเบนมองว่ากำไรจะโตขึ้นแบบเป็น V shape ขึ้นไปเลยจนถึงปีหน้า นะคะก็ทั้ง consumption ที่ดีขึ้นยอดขายของ BJC ก็ดีขึ้นนะคะการที่เข้าไป take ตัว Big C นะคะก็มีหน้าร้านละตอนนี้ก็ครบวงจรในการที่จะผลิตสินค้าแล้วก็ขายไปที่หน้าร้านของตนเอง การที่จะเพิ่ม margin นะคะก็น่าจะดีขึ้น volume การขายดีขึ้นนะคะแล้วก็หลุนตัวว่าการที่ TCC Group คงจะมาช่วยตัว Big C ในการเปิดสาขาเพราะว่า 3-4 ปี Big C แทบจะไม่ได้เปิดสาขาเลยนะคะก็น่าจะเห็นอะไรที่มีสีสันนะคะในช่วงตั้งแต่จากงบไตรมาส 3 เป็นต้นไปนะคะก็เป็นหุ้น2ตัว
BJC เบนมองประมาณเท่าไหร่ครับ Fair Price
52 บาทค่ะแล้วก็ตัวไทยพาณิชย์169
52 บาท
บาทแต่เบนมองว่าตรงเนี้ยนักวิเคราะห์ยังให้ภาพกับ Synergy ของ BJC กับ Big C ยังน้อยอยู่นะคะยังมี
น้อย
อืม
upside อยู่แล้วก็อย่างตัวไทยพาณิชย์เองเนี่ยเบนมองว่าโอกาสที่งบแบงก์รอบนี้จะออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คิดแล้วก็จะมีการปรับประมาณการขึ้นก็มีโอกาสเหมือนกัน
สั้นๆเลยค่ะพี่เอครั้งนี้
พี่ก็ รายการมือใหม่ Turn Pro นะครับเราก็ไม่ได้ชี้นำหุ้นหรือว่าให้ซื้อหุ้นนะครับแต่ว่ามือใหม่จะพัฒนาเป็นมือโปรเนี่ยวันนี้เรา hint เป็นบางตัวให้ลองไปทำการบ้านนะครับอ่าน paper อ่านข้อมูลติดตามข่าวตามประเด็นดูแล้วถ้าใครอยากจะจัดพอร์ตหุ้นสำหรับปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าหลายๆตัวที่พูดในรายการวันนี้น่าจะเป็นตัวช่วยหรือตัว support แล้วน่าจะทำให้เป็น key หลักของพอร์ตในปีหน้าได้ลองไปทำการบ้านกันต่อดูครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้การบ้านดีๆแบบนี้ไปแล้วอย่าลืมไปทำต่อจริงๆนะคะฝากไว้เลยกับทั้งหมดของรายการวันนี้แต่วันนี้พวกเราสี่คนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ